สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกซอยผมออสพลีครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับ ครับตอนนี้ผม อยู่ระหว่างเกาะกลางถนนนะครับ ซึ่ง ในเนี้ยด้านเนี้ยก็คือจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ผมยืนอยู่เกาะกลางเนี่ยคือเป็นถนนเส้นเอกชัยนะครับ ต้องผ่านหน้าวัดโพแจ้นะครับ มุ่งหน้าไปมาเส้นมหาชัยได้นะครับ ก็ตรงเกาะกลางตรงเนี้ย ก็จะ มีเขียนว่า ซอยตลับทอง2นะครับ ก็แถวนี้เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ แล้วก่อนถึงตลับทอง2เนี่ย ก็จะมีร่องรอยการเฉี่ยวชนของ ขอบไหลทางบ่อยนะครับ เพราะว่าตรงเกาะกลางเนี่ย คือมันเป็น ที่กลับรถเนี่ยไกลมากนะครับท่านเนี่ยก็อาจจะไม่อยากไปกลับรถไกลนะครับ ก็อาจจะ บางทีก็ปีนเกาะกลางมั่ง นะครับ แล้วก็ตรงหน้าตลับทอง2เนี่ย ก็ จะมีการเฉี่ยวชนกันบ่อยครั้งนะครับบางรายก็อาจจะย้อนศรบ้างเพราะว่าตรงเนี้ยไปกลับรถไกลนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่า กลับทีบางที 2-3 กิโลเพราะ คือมันไม่มีที่ให้กลับนะครับ เนื้อที่แคบนะครับ เหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราประมาทนะครับ ก็ไม่ควรที่จะขับขี่ยานพาหนะเร็วนะครับ ขับพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราขับช้าเราก็ถึง เราขับเร็ว บางครั้งเนี่ยมันถึงเร็วจริง แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ควรประมาทนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการขับรถเนี่ยมันก็เหมือนกับ การขับรถอยู่บนเส้นด้าย วันหนึ่ง ด้ายขาดเชือกขาดชีวิตเราก็จบลง นะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่อย่าย้อนศรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีครอบครัวเนี่ยก็นึกถึงครอบครัวมั่งนะครับ ก็ ไม่ควรขับประมาทนะครับ เราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับ และคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรครับหมดเวลาแล้วนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ว่าผมจะไปเตือนภัย นะครับ จุดเสี่ยงที่ณจุดไหนนะครับ ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ